ขอเจริญพรท่านผู้ฟัง ที่รักทั้งหลาย อันดับต่อไปนี้ หลวงพ่อพระอาจารย์สิงห์วิสุทโธ แห่งถ้ำแห่งวัดพระพุทธบาทถ้ำป่าไผ่ จะได้มาอ่านหนังสือเรื่อง พญามิลินท์กับพระนาคเสนต่อจากตอนที่แล้ว เมื่อคราวที่แล้ว พญามิลินท์ได้ถาม เรื่องธรรมที่เป็นกุศลทั้งหลาย คือ มนสิการว่ามีลักษณะยังไงมันเป็น คุณธรรมแบบไหน พระนาคเสนก็บอกว่ามีลักษณะถือไว้ กุศลธรรมอื่นๆได้แก่ศีลอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา มีลักษณะตามต่อไปนี้ ศีล มีลักษณะยังไงท่านก็ตอบว่าศีล มีลักษณะเป็นที่ตั้ง เป็นฐานใหญ่แห่ง คุณงามความดีทั้งปวง ศรัทธาความเชื่อมีลักษณะยังไงท่านก็บอกว่ามีลักษณะผ่องใส มีลักษณะแล่นไป วิริยะความเพียร มีลักษณะเป็นยังไงท่านก็บอกว่าวิริยะมีลักษณะค้ำจุนเข้าไว้ สติ มีลักษณะเป็นยังไงท่านก็บอกว่า สติมีลักษณะเตือนและก็ถือเอาไว้ คือพอเตือนให้รู้ผิดรู้ถูกก็ถือเอาแต่สิ่งที่ดีไว้ ทิ้งสิ่งที่ผิดไป สมาธิมีลักษณะเป็นยังไงท่านก็บอกว่าลักษณะสมาธิคือเป็นหัวหน้า สมาธิเนี่ย มันเป็นหัวหน้า หัวหน้าของธรรม ปัญญามีลักษณะเป็นยังไง ปัญญามีลักษณะตัด คือทำให้สว่าง นอกจากตัดแล้วก็ทำให้สว่าง แล้วท่านก็ถามต่อไปว่าธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะ แต่ให้สำเร็จประโยชน์อย่างเดียวกันหรือ พระนาคเสนตอบว่าอย่างนั้นมหาบพิตร ธรรมเหล่านี้มีอยู่ต่างๆกัน แต่ให้สำเร็จประโยชน์อย่างเดียวกัน คือฆ่ากิเลสเหมือนกันขอถวายพระพร ท่านก็ ขอให้อุปมาอุปไมยให้ฟัง พระนาคเสนก็อุปมาว่ามหาราชา เสนามีหน้าที่ต่างๆกัน คือว่าเสนาช้าง เสนาม้า เสนารถ เสนาพลเดินเท้า เสนาเหล่านั้นย่อมให้สำเร็จสงครามอย่างเดียวกัน คือย่อมชนะ เสนาฝ่ายอื่นในสงครามอย่างเดียวกันฉันใด ธรรมทั้งหลายถึงจะมีอยู่ต่างๆกันก็ทำให้สำเร็จประโยชน์อย่างเดียวกันคือฆ่ากิเลสอย่างเดียวกันก็ถอยพระพร อ่าทีนี้ ท่านผู้ฟัง ผู้หวังความพ้นทุกข์ทั้งหลาย ทีนี้ เพื่อให้ทราบชัด จะสรุปข้อความเหล่านั้นมา เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์คือ อย่างนี้นะ ข้อที่หนึ่ง มนสิการ แปลให้มันชัดๆถูกต้องและประจำไว้เสมอว่า ชีวิตเนี่ยคิดว่า มันจะต้องมีความตายเป็นธรรมดา ร่างกายของเรานี่เป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง มนสิการคือทำใจน้อมใจ คิดไว้ไตร่ตรองไว้เสมอว่าชีวิตนี้จะต้องตายแน่นอน ความตายเป็นของธรรมชาติธรรมดา นึกถึงความตายเป็นอารมณ์นะ มนสิการเขาไว้คิดเขาไว้ สองศีล จะรักษาไว้ให้บริสุทธิ์เสมอ เพราะ องค์ท่านปู่นาคเสนบอกว่า ศีลนี่เหมือนแผ่นดินนะ ถ้าเราไม่มีแผ่นดินจะอยู่แล้วเราจะไปอยู่ได้ยังไง จะไปเดินเดินที่ไหนจะไปนั่งที่ไหนจะไปนอนที่ไหนจะไปสร้างบ้านสร้างเรือนที่ไหนเนี่ย ศีล ถ้าเราไม่มีแล้วก็คุณธรรมอันอื่นมันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นศีล จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายจะต้องพยายามสำรวมระวัง ประคับประคองประพฤติปฏิบัติ ให้มันเกิดขึ้นมีขึ้นในกายทวารในวจีทวารในมโนทวารของเราทั้งยามหลับยามตื่น ไม่ทุศีลเองไม่ใช้คนอื่นให้ทุศีล เห็นคนอื่นทุศีลก็ไม่ยินดีด้วยอันนี้ถึงจะเลิกจะชื่อว่าเรารักตัวจริง เราต้องการพ้นทุกข์จริงเนาะ สามศรัทธามีความเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัย คือพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ เลื่อมใสแบบไหนเลื่อมใสศรัทธาคือว่ามีความเชื่อจนหมดความสงสัยนะ ว่าเรานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเนี่ย มันมี แต่ความสุขความเจริญ มีแต่ จะทำให้เราพ้นจากห่วงแห่งความทุกข์คือวัฏฏะสงสารได้เข้าสู่พระนิพพานเป็นที่ไป ผู้ที่มีพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะ บังเกิดขึ้นในจิตในใจแบบเปี่ยมล้นแล้วจะรู้สึกว่าคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น่ะ มันมาก มากมหาศาลจนบรรยายไม่ได้ มันมีพระคุณอย่างล้นฟ้าล้นดินนะ ไม่ใช่เหมือนทรัพย์สินเงินทองนะจะเอาอะไรมาซื้อมาแลกมันก็มีค่าไม่เท่าคุณพระรัตนตรัยเนี่ยมีจิตใจเปี่ยมล้น ซึมซับในคุณงามความดีของคุณพระ ปิติอิ่ม อกอิ่มใจเสมอภูมิใจที่เราได้เกิดมาชาติหนึ่งไม่เสียทีที่ได้มาพบพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระพุทธเจ้า มีความรื่นรมยินดีเนาะ มีความสุข สดชื่นสบายอกสบายใจนะ ใครจะมาจ้างเป็นเงินล้านเงินตื้อ ให้ไปเปลี่ยนนิสัยไม่เป็นชาวพุทธนั่นก็เปลี่ยนไม่ได้แล้ว หมดความสงสัยในคุณพระรัตนตรัยเทิดทูนไว้เป็นแก้วประจำชีวิตจิตใจเลยเนาะ สี่วิริยะ พอรู้จักคุณงามความดีแล้วเราก็ทำความเพียร ทำความเพียรคืออะไรเพียรละความชั่วทั้งหลายสันดานดิบสันดานไม่ดีทั้งปวงขุดลอกออกไป พยายาม เอาน้ำทำคำสอนมาซักมาล้าง ให้มันหมดไปสิ้นไป พยายามละความชั่วทุกอย่าง แล้วก็พยายามทำคุณงามความดีก็คือรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาพิจารณาปลงขันธ์เพื่อให้พ้นทุกข์นะ อ่าเนี่ยเรียกว่า พยายามรักษาคุณงามความดีทำความคุณงามความดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็ พยายามไม่ให้ความชั่วที่ละไปแล้วกลับมาอีก และพยายามทำความดีรักษาความดีที่มีแล้วไม่ให้เสื่อมสลายไปเนี่ย อ่านี่เรียกว่าวิริยะนะข้อที่ห้าสตินึกเตือนตนเองว่าเสมอว่าเราจะต้องตายเราจะต้องมีศีลบริสุทธิ์เราจะต้องเคารพในคุณพระรัตนตรัยเสมอและเราจะต้องมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ท่านที่รักทั้งหลายเฉพาะข้อที่ห้านี่ก็คืออารมณ์พระโสดาบันแล้วนะ นึกไว้เสมอว่าเราจะต้องตายแน่นอนอาจจะเป็นวันนี้คืนนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น ตายก็ตายสิถ้าตายเราก็ขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นที่พึ่งขอไปนิพพานแห่งเดียว ถ้ามันยังไม่ตายเราจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์เข้าไว้เนี่ย อันนี้ เป็นการช่วยตัวเองนะด้านที่เราทั้งหลายถ้าเราไม่ช่วยตัวเราแล้วใครจะมาช่วย ถ้าเราไม่เปลื้องตนเราให้ออกมาจากเปลือกตมแล้วใครจะมาเปลื้องช่วยเรา หนทางพ้นทุกข์พระมาแนะมานำแล้ว ชี้ทางแล้ว องค์พระ นาคเสนมาบอกให้เราแล้วพวกเราทั้งหลายสมควรตื่นหรือยัง สมควรจะออกมาจากเปลือกตมหรือยัง สมควรจะมุ่งหน้าเข้าหาความบริสุทธิ์หรือยัง หรือว่าจะปล่อยปละละเลยให้มันแช่อยู่ในน้ำคลำความสกปรกโสโครกอย่างนี้ตลอดไป ข้อที่ห้าเนี่ยนะสติ นึกเตือนตนเองไว้เสมอว่าเราจะต้องตายแน่นอน เมื่อเราเกิดมาแล้วความตายเป็นของเที่ยงร่างกายของเรามันเป็นของไม่เที่ยงมันจะตายเมื่อไรเราก็ไม่รู้ เมื่อมันยังไม่ตายเรา ที่ดีที่สุดก็คือเราจะพยายามรักษาศีลให้มันบริสุทธิ์ ทั้ง กลางวันกลางคืนเนาะทุกเวลานาทีนะจะพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่ทุศีลเองไม่ใช่คนอื่นให้ทุศีล เห็นคนอื่นทุศีลก็ไม่ยินดีไม่ยินดีด้วย จะเคารพในพระรัตนตรัยไหว้พระทุกวันนะ ทั้งเช้าทั้งเย็นเนาะ นึกถึงคุณพระไตรรัตน์เป็นร่มโพร่มไทรอยู่ในจิตใจตลอด แล้วก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดว่าวัฏสงสารเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ก็ไม่ดีเกิดเป็นคนก็ไม่ดีเกิดเป็นเทวดาก็ไม่ดีเกิดเป็นพรหมก็ไม่ดี ก็ยังไม่พ้นกิเลสตัณหาต้องวนไปเวียนมาเต็มไปด้วยความทุกข์ความไม่ต้องการเราต้องการแต่พระนิพพานอย่างเดียวอันนี้จึงจะชื่อว่าเป็นผู้มีพระนิพพานเป็นอารมณ์เนาะ ต่อไปข้อที่หกสมาธิ กำหนดรู้ลมเข้ารู้ลมออกนะภาวนาไปเรื่อยๆเพราะสมาธินี่นะถ้ามันมีสักนิดหน่อยนี่มันตัดกิเลสตัณหาไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าไม่ได้เลย พระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อบอกว่า ผู้ที่จะจะได้เป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีนี่อย่างน้อยที่สุดจิตจะต้องเข้าถึงปฐมฌานนะ จำไว้นะ จะไปคิดว่าโอ้ถ้างั้นเราคิดเอาก็ได้นี่เอาก็ได้เราไม่ต้องเจริญสมาธิถ้าจิตใจเราฟุ้งซ่านนะจิตใจเราไม่สงบมันจะไม่เห็นธรรมนะ อย่างเราเห็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็เห็นคนไหนก็สวยๆงามๆทั้งนั้นเนี่ยพอเรามีสมาธิดีนะจิตเราเป็นฌานนะเราจะมองทะลุปุกป่งเข้าไปถึงรู้ว่าโอ้คนเราทุกคนเนี่ยเหม็นตั้งแต่เกิดยันตาย ไม่ดีตั้งแต่เกิดยันตายมันเป็นโรงงานปิดอุจจาระปัสสาวะ มันเป็น ป่าช้าเคลื่อนที่นะกินแต่ซากศพเข้าไปทุกวันทุกวันไม่มีอะไรไม่มีร่างกายของผู้ใดเป็นที่น่ารื่นรมยินดีเลยไม่ว่าชาติใดภาษาไหน เออซึมไปเลยน้ำเลือดน้ำยางน้ำเหลืองน้ำหนอง มีกระดูกเป็นโครงสร้าง มีเนื้อกับเลือดเป็นเครื่องฉาบทา มีหนังเป็นเครื่องห่อหุ้มเนาะ โอ้ข้างในก็มีอวัยวะต่างๆเต็มไปเลยในช่องท้องนะ ตับเอ่ยปอดเอ่ยหัวใจเอ่ยไส้ใหญ่ไส้น้อยเนาะ กระเพาะปัสสาวะกระเพาะ อุจจาระ อย่างนี้แหละนะท่านสาธุชนทั้งหลายถ้าเราไม่มีสมาธิจะเอาอะไรไปตัด จะเอาอะไรไป ล่วงรู้ความจริงให้มันหายโง่หายหลงได้ ถ้าจะได้อนาคามีได้อรหันต์ก็ถึงฌานสี่เลยนะ เพราะฉะนั้น เราจะต้องมาภาวนากันนะ เอากันหน่อยนะก่อนจะหลับจะนอนก็กำหนดรู้ลมเข้าลมออกนะ พุทโธ พุทโธพุทโธนะนึกถึงพระพุทธรูปนะ แล้วก็ใช้ปัญญาด้วยนะ คิดว่าร่างกายเราเนี่ยมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะมันตายแน่นอนถ้าตายก็ขอไปนิพพานทีเดียวเนอะ ตื่นนอนตอนเช้าก็กำหนดรู้ลมเข้าลมออกนะพุทโธพุทโธนะตัดร่างกายนะ ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราตายวันนี้ก็ไปนิพพานนะ สมาธิหมายถึงการรู้ลมหายใจเข้าออก ส่วนคำภาวนานั้นตามอัธยาศัยจะเอาบทไหนก็ได้ ให้มันเกิดเป็นสมาธิให้มันหายฟุ้งเลย เจ็ดปัญญาพิจารณาสักกายทิฏฐิ คือว่าร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะ ทุกวันนี้เราไม่ได้พิจารณาเราคิดว่าร่างกายเนี่ยเป็นเราเป็นของเรานะ เราคิดว่าจะรักมันจะหวงมันจะถนอมมันจนสุดความสามารถ มันต้องการอะไรเราป้อนให้มันหมดนะไม่ว่าดีไม่ว่าชั่วมันต้องการอะไรก็ป้อนมันทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ประเคนให้มันทุกอย่างแต่มันเชื่อเราไหม มันเป็นมิตรกับเราไหม มันจะแก่จริงหรือเปล่า มันจะป่วยจริงหรือเปล่ามันจะตายจริงหรือเปล่า ถ้ามันเป็นของเราจริงมันต้องไม่ป่วยไม่แก่ไม่ตายใช่ไหมล่ะ แต่ทีนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนะร่างกายเนี่ยเต็มไปด้วยทุกข์ด้วยโทษ อ่ามันก็แก่ก็ป่วยก็ตายจริงๆที่เราประเคนมันทุกอย่างเวลาเป็นบาปเป็นโทษขึ้นมานะ มันก็ไม่มารับกับเรา อะไรทุกข์ร่างกายทุกข์ไม่ใช่ร่างกายทุกข์ใจเรามันทุกข์ ถ้าเราทำความชั่วแล้วใจเราเนี่ยมีความทุกข์มีความเดือดร้อนมีความวุ่นวาย ตายไปแล้วไปนรก ไปเปรตไปอสุรกายมันก็ไม่ตามเราไปด้วยนะ นี่ เราจะไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพานก็ใจเรานี่ไปไม่ใช่กายมันไปนะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามารู้ ตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วเราควรจะใช้สติสัมปชัญญะของเราเนี่ยนะควบคุมกายของเราควบคุมปากของเราเนี่ยให้มันเดินไปในทางที่ดีที่ถูกที่ต้องนะอ่านี่เรียกว่าเราจะทำอวิชชาคือความโง่ของเราเนี่ยนะให้มันมลายหายไปจาก สันดานเดิมของเราเนี่ยนะให้มันเกิดเป็นวิชาขึ้นมาตามคำสั่งคำสอนขององค์พระพุทธเจ้าจะประคับประคองกายวาจาใจของเราให้เดินไปในทางแห่งพระนิพพานให้เดินไปสู่ทางหลุดแห่งความหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงนะเข้าใจไหม เออนี่แหละนะ ปัญญาพิจารณาร่างกายของเราเนี่ยว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา มันเป็นบ้านเช่าชั่วคราวเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวเท่านั้น เราจะไปหลงประเด็นคิดว่ามันเป็นเราเป็นของเรา เราจะทำแต่ความชั่วขวนขวายแต่ความชั่วเข้าไว้พอเห็นแก่ตัว แล้วก็ผลที่สุด บาปนั้นก็จะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติเราก็จะหวยเสวยความทุกข์ไป สิ้นกาลนานเพราะฉะนั้นเราไม่เอาแต่พยายามตั้งแต่คุณงามความดีอันเป็นกุศล แล้วไปพยายามทำจิตให้ผ่องใสเพื่อให้พ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง ปัญญาพิจารณา ร่างกายว่า ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา แล้วตัดอวิชชานะ เราไม่มีฉันทะความพอใจ และราคะคือความยินดีในมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลก เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน เอาอีกทีนะ เราจะพิจารณาว่า ร่างกายนี้ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ตัดอวิชชาความไม่รู้นะ ฉันทะ คือความพอใจ ราคะคือความยินดี ในมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลก ให้ออกไปจากจิตจากใจของเรา เราต้องการอย่างเดียวเท่านั้น คือพระนิพพาน คิดว่าอย่างนี้ไตร่ตรองว่าอย่างนี้เสมอเสมอนะ คิดว่าเราตายครั้งเนี้ยขอตายเป็นครั้งสุดท้าย เราจะไปที่เดียว คือพระนิพพานไปอยู่กับองค์พระพุทธเจ้า แดนสุขาวดีที่ไม่มีอสังขตะอะไรปรุงแต่งนะไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชาย ทำถึงจิตจิตถึงธรรมสว่างเป็นเพชรนะ ที่อยู่ก็เป็นเพชรโอ้โหเขาเรียกว่า เพียงเที่ยวอมตะมหาเนรปานทางเมืองเหนือว่าอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย มาเกิดมาทั้งทีเนาะพบองค์พระพุทธเจ้าแล้วพบพระธรรมเจ้าแล้วพบพระสังฆเจ้าแล้ว ไม่เดินทางนี้จะไปเดินทางไหน ตัดสินใจดีไหม เดินไปทางองค์พระพุทธเจ้านี้นะ สุขกายสบายใจเนาะเมื่อมีชีวิตอยู่นะครอบครัวเราก็มีความสุข หมู่บ้านเราก็มีความสุขประเทศชาติก็มีความสุขถ้าเราไม่เดินทางนี้นะ เห็นแต่ตัวมัวแต่กินนะลูกใครเมียใครไม่เว้นนะผัวใครไม่เว้นนะกูแย่งมึงมึงแย่งกูเนี่ยนะแย่งทั้งขี้มูกน้ำลายแย่งทั้งร่างกายซึ่งกันและกันเนี่ยแล้วความสุขมันจะมาจากไหน สิ่งที่ไม่ดีก็เอากรอกเข้าปากไปเรื่อยๆนะสุรายาฝิ่นเฮโรอีนเนาะ มันสมควรไหมล่ะ ท่านผู้ฟังที่รัก เราไม่ไปทางสว่างเราจะไปทางมืดกันทำไม ทางมืดมันให้อะไรกับเรามีแต่ความทุกข์ความเศร้าโศกเสียใจมีแต่ความเดือดร้อนทางสว่างที่องค์พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ สว่างสดใส ทำให้เรา มีแต่ความสุขร่มรื่นมีชีวิตอยู่ก็มีแต่ความสุขความเจริญตายไปแล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญเนาะเออผลที่สุดถ้าทำให้ถึงที่สุดก็พ้นทุกข์จากวัฏสงสารเข้าสู่พระนิพพานได้ ธรรมเหล่านี้มีหน้าที่ต่างๆกันนะคือว่ามนสิการศีลศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา มีหน้าที่ต่างๆกัน แต่ประโยชน์สูงสุดที่เดียวกันนะ คือฆ่ากิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารนะ เหมือนเสนาช้าง ม้า รถ เดินเท้า เสนาเหล่านั้นย่อมช่วยกันทำสงครามเพื่อจะมีชัยชนะต่อข้าศึก ก็มีอุปมาฉันนั้นเหมือนกัน ท่านที่รักทั้งหลาย มิตรที่เคารพทุกท่าน ท่านผู้ฟังที่รักทุกคนหน้า พระโยคาวจรทั้งหลาย ทางนี้คือทางพ้นทุกข์นะ มนสิการคิดไว้เสมอว่าชีวิตนี้จะต้องตายเป็นธรรมดา สองศีล เป็นฐานแห่งความดีทั้งปวง เราจะพยายามรักษา สามศรัทธา ความเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัย อันเป็นอริยะ คือว่าไม่เสื่อมไม่คลาย หมดความสงสัยในคุณพระรัตนตรัย พยายามตักตวงพยายามสร้างสมให้เกิดให้มีขึ้น สี่วิริยะทำความเพียรแต่พอดีพอดีอย่าท้อถอย ละความชั่ว พยายามสร้างความดี พยายามสร้างจิตให้ผ่องใส ห้าสตินึกเตือนตนเองไว้เสมอว่าเราจะต้องตาย เราจะต้องมีศีลบริสุทธิ์ เราจะต้องเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราจะต้องมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ตลอดไป หกสมาธิกำหนดรู้ลมเข้าลมออก พยายามทำให้มากๆ เพื่ออารีทั้งศีลสมาธิปัญญา ให้เกิดมรรคเกิดผลขึ้นได้ เจ็ดปัญญาพิจารณาตัดสักกายทิฏฐิ ไม่ยึดไม่ถือว่าร่างกายของเราเป็นของเรา แล้วตัดอวิชชา เราไม่มีฉันทะความพอใจ และราคะความยินดีในมนุษย์โลกเทวโลก มนุษย์โลกต่อไปอีก เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน จะพูดต่อเวลาก็หมดแล้วก็ขอให้พระโยคาวจรทั้งหลายทั้งผู้พูดผู้ฟังทุกท่านหน้า จงพ้นจากทุกข์ภัยในวัฏสงสาร และเข้าถึงซึ่งพระนิพพานโดยฉับพลันในชาติปัจจุบันนี้ทุกท่านหน้าเทอญ ขอเจริญพร